บุคคลที่เป็นอุปสรรคนะครับเป็นฝ่ายต่อต้านวลาดาเมียร์ปูตินก็ถูกเก็บอเล็กซานดาวานีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะภรรยาของอเล็กซานดาวานีนี่ก็แสบนะเขาไม่ธรรมดาก็เรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรป ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม นะครับและก็มองว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงรุกคืบยูเครนอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับวิกฤต เรื่องของอาวุธอย่างร้ายแรงนะครับที่ไม่เพียงพอที่จะใช้ในการทำสงครามที่ยาวนานมามากกว่าหนึ่งปีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล นะครับและเกี่ยวข้องกับฉนวนกาซา เริ่มต้นนะครับเหตุการณ์สุดช็อกฮะ ผู้ก่อตั้งร้านทุกอย่างไดโซนะฮะชื่อดังของญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้วด้วยวัย แปดสิบ ปี โดยโรคหัวใจล้มเหลว สำนักข่าว เอ พี นะครับได้รายงานว่า โฮโรทาเกะนะครับ ยาโนะ ผู้ก่อตั้งไดโซนะครับ หรือเป็นที่รู้จักในญี่ปุ่นคือร้านทุกอย่างหนึ่งร้อยเยนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลววัย แปดสิบ ปีเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ต้นแบบ ร้านราคาประหยัดทุกอย่างไม่ต่างจากร้านดอลลาร์ทรีในสหรัฐอเมริกาหรือร้านปอนในอังกฤษปัจจุบันปัจจุบันเปิดไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับในขณะที่โลกต้องตะลึง อดีตทหารของรัสเซียนะครับขับฮอ เอ็ม ไอ เอท บินเข้ายูเครนนะครับโดนยิงดับกลางลานจอด รถใต้ดินในสเปนเชื่อปูตินล้างแค้นไม่ปล่อย สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์นะครับรายงานว่ามักซิม คุชมินนอฟนะครับ อดีตทหารรัสเซียแปรพักหนีไปอยู่ยูเครน พร้อมเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ เอท นะครับถูกพบ เป็นศพนะร่างพรุนด้วยกระสุน เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับที่ลานจอดรถใต้ดินของอพาร์ตเมนต์ ที่ย้ายไปอยู่ฮะเชื่อเป็นฝีมือของหน่วย จี อาร์ ยู ของรัสเซียเกิดขึ้นช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการเสียชีวิตของอเล็กซานาวานี ศัตรูหมายเลขหนึ่งของทางฝั่งของปูติน มีการคร่ำครวญเกิดขึ้นสำหรับเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนรับสถานการณ์แนวรบสุดยากลำบาก ขาดอาวุธ รุนแรงนะครับ ไบเดน โวยยูเครนอาจจะเสียเมืองเพิ่มหากสภายังไม่ผ่านงบช่วยเหลือ เซเลนสกี้ฮะระบุกองทัพยูเครนที่ยังเสียศูนย์ จากการเสียเมืองครั้งสำคัญ กำลังเผชิญกับความยากลำบากอย่างรุนแรงตลอดแนวรบกับรัสเซียเนื่องจากความล่าช้า ในการส่งความช่วยเหลือของพันธมิตรขณะที่ไบเดนก็เตือนสำทับฝากไปถึงสภาล่างของสหรัฐอเมริกาหากยังไม่รีบปล่อยงบช่วยเหลือสนับสนุนออกมายูเครนจะเสียเมืองเพิ่ม ให้กับทางฝั่งของรัสเซีย ในขณะที่จีนก็มีการส่งเครื่องบิน ซี ไนน์ วัน ไนน์ นะครับ ร่วมสิงคโปร์แอร์โชว์นะครับหลังท้าทายสองผู้นำใหญ่ Airbus กับ Boeing จีนโชว์โฉมเครื่องบินโดยสารรุ่นแรกที่ออกแบบและผลิตในประเทศในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ซึ่งเป็นการแสดง อากาศยานครั้งใหญ่ที่สุดของเอเชียขณะที่ปักกิ่งพยายามส่งเสริมตำแหน่งของตัวเอง ในอุตสาหกรรมการบินนะครับจีนก็หวังว่าเครื่องบิน ของเขาเนี่ยที่ผลิตโดยบริษัทอากาศยานพาณิชย์แห่งประเทศจีนหรือโคแม็กนะครับ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนท้าทาย Airbus และ Boeing สองผู้ผลิตเครื่องบินยักษ์ใหญ่ของตะวันตกที่เป็นผู้นำตลาดมายาวนานหลายทศวรรษ รวมทั้งลดการพึ่งพิงเทคโนโลยีของต่างชาติด้วย เมียของอเล็กซานาวานีฮะจี้ อี ยู อย่ายอมให้ชัยชนะของปูติน นะครับในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัสเซีย ยูเลียนาวานายานะครับภรรยาม่ายของอเล็กซานาวานีแกนนำฝ่ายค้านคนสำคัญของรัสเซีย ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาออกมาเรียกร้องให้สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ปฏิเสธผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียในเดือนมีนาคมซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่บ่งชี้ว่าเธอกำลังท้าทาย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับตามบันทึก การถอดเสียงระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศที่ อี ยู ที่กรุงบรัสเซลส์นะครับ นาวานายาได้กล่าวต่อบรรดาเจ้าที่ยุโรปว่าอย่ายอมรับผลการเลือกตั้ง ซึ่งประธานาธิบดีที่ลอบสังหารศัตรูทางการเมืองย่อมไม่อาจถือว่าเป็นผู้ที่มีความชอบธรรม เธอยังบอกด้วยว่ากลุ่มพันธมิตรของนาวานีจะนำรายละเอียดและหลักฐานที่เกี่ยวกับการ ฆาตกรรมของเขาออกมาเปิดเผยให้ทั่วโลกได้รู้ในเร็ววันนี้ ในขณะที่อัยการของนิวยอร์กนะครับก็ขู่จะยึดทรัพย์ ของทรัมป์หากไม่มีปัญญาชดใช้เงินมูลค่า สามร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคดีฉ้อโกงธนาคาร เทนิเทียเจมส์นะครับอัยการสูงสุดของรัฐนิวยอร์ก บอกว่าอัยการเตรียมที่จะเดินหน้ายึดทรัพย์สิน ของทรัมป์ซึ่งรวมถึงอาคารทรัมป์ทาวเวอร์ หากว่าอดีตผู้นำ สหรัฐอเมริการายนี้ไม่สามารถหาเงินสดมาทำการชำระค่าปรับเป็นเงินสามร้อยห้าสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่ศาลสั่งให้จ่ายในคดีฉ้อโกงธนาคารได้ ในขณะที่ปูตินก็โต้สหรัฐอเมริกา ยันมอสโกไม่มีแผนนะครับใช้อาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียบอกว่ารัสเซียไม่เห็นด้วยกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศ ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมของ รัสเซียก็ปฏิเสธข้อมูลของสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่ามอสโกกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สำหรับการใช้งานในอวกาศด้วย ในขณะที่เจ้าชายวิลเลียมก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซานะครับชี้มีผู้ล้มตายมากเกินไปแล้ว เจ้าชายวิลเลียมแห่งอังกฤษทรงเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาและตรัสว่า ความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วมากมาย ทำให้การฟื้นฟูสันติภาพคือสิ่งที่จำเป็น เจ้าชายวิลเลียมมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษออกถ้อยแถลง เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดส่งการช่วยเหลือมนุษยธรรมให้แก่พลเรือนในกาซา และเรียกร้องให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดด้วย อดีต สายข่าวให้กับ เอฟ บี ไอ อ้างมี connection ทางลับสูงมากภายในข่าวกรองลับนะครับรัสเซียให้ช่วยหนีออกอเมริกานะครับได้ หลังโกหกคดีพ่อลูกไบเดนแอบรับสินบนพลังงานของยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานอเล็กซานเดอร์สมีนอฟนะครับ อดีตสายข่าวของ เอฟ บี ไอ นะครับที่โดนกล่าวหาว่าโกหกเกี่ยวกับประธานาธิบดีโจไบเดนและบุตรชายฮันเตอร์ไบเดนโดนจับนะครับวันพฤหัสบดีที่ลาสเวกัส หลังบินกลับมาจากต่างประเทศโดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกายื่นฟ้อง เขาอ้างกับนายจ้าง เอฟ บี ไอ ว่าตัวเองมีความเกี่ยวข้องอย่างสูงกับหน่วยข่าวกรองลับของรัสเซีย และได้ข้อมูลเช้าเกี่ยวกับไบเดน มาจากการมาจากรัสเซียเคยเตือนว่า เอฟ บี ไอ ว่าฮันเตอร์ โดนสายลับรัสเซียดักฟังการสนทนาโทรศัพท์ระหว่างการพักอยู่ในโรงแรมที่ต่างประเทศ ในขณะที่ สำนึก หล่นหายปรากฏว่าอเมริกันยังคงวีโต้ นะครับญัตติหยุดยิงในฉนวนกาซา ขณะที่ยิวแค้นฝังหุ่นบุกนำบราซิลเตรียม เปรียบอิสราเอลกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนอดอล์ฟฮิตเลอร์ อิสราเอลทิ้งระเบิดถล่มกาซาไม่พักนะครับขณะที่วอชิงตันใช้สิทธิ์ ยับยั้งร่างยติเรียกร้องหยุดยิงในดินแดนปาเลสไตน์ทันทีด้านยิวแค้นฝังหุ่นประกาศไม่ต้อนรับ ลูอิส นินาซิโอนะครับหลังจากผู้นำบราซิลเปรียบเทียบสงครามในกาซาเป็นการล่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเหมือนกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของฉนวนกาซานะฮะตอนนี้เจ้าชายวิลเลียม นะก็ออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงหลังจากที่มีคนเสียชีวิตไปถึง สองหมื่นสามพัน รายแล้ว จากการที่อิสราเอลทำการโจมตีฉนวนกาซาในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงให้การสนับสนุนอาวุธนะครับและ พยายามวีโต้เรื่องของการหยุดยิงนะครับและให้มีการโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงขณะนี้การเสียชีวิตในอิสราเอลกำลังขยายตัวกว้าง นะครับและสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังบานปลายสงครามกำลังขยายตัวไปยังประเทศอื่นๆอย่างอิหร่าน นะครับปากีสถาน ซีเรียและประเทศอย่างเลบานอนก็กำลังใกล้ที่จะเผชิญกับสถานการณ์ไม่ต่างกัน แต่สงครามในยูเครนนะครับเป็นจุดที่น่าจับตามองเพราะขณะนี้สงครามในยูเครน รัสเซียสามารถเอาชนะ ฝั่งยูเครนอย่างต่อเนื่องฮะ ในขณะที่ โจไบเดนก็เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาขายอาวุธและสนับสนุนอาวุธให้กับทางฝั่งยูเครนเพิ่มเติม นะครับและบอกว่าถ้าสภาไม่ผ่าน นะครับยูเครนก็จะพ่ายแพ้สงครามและเสียเมืองต่างๆเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่รัสเซียกำลังจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ บุคคลที่เป็นอุปสรรคนะครับเป็นฝ่ายต่อต้านวลาดาเมียร์ปูตินก็ถูกเก็บอเล็กซาดาวานีก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยภรรยาของอเล็กซาดาวานีนี่ก็แสบนะเขาไม่ธรรมดาก็เรียกร้องให้ฝั่งสหภาพยุโรป ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม นะครับและก็มองว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงรุกคืบยูเครนอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยูเครนกำลังเผชิญกับวิกฤต เรื่องของอาวุธอย่างร้ายแรงนะครับที่ไม่เพียงพอที่จะใช้ในการทำสงครามที่ยาวนานมามากกว่าหนึ่งปีแล้วนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น